ต่างชาติสกัดดาวรุ่งบอกประเทศไทยไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยสำหรับคุณอีกต่อไป เมื่อไทยเปิดรับนักท่องเที่ยวจีน โดยสำนักข่าว WION หรือ The World is One News ของอินเดียได้รายงานข่าวว่า จีนใช้อิทธิพลบังคับให้ไทยเปิดรับนักท่องเที่ยวจีนที่ไม่ผ่านการฉีดวัคซีน ซึ่งต่างจากประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ที่ตรวจคัดกรองคนจีนอย่างเข้มข้นทำให้รัฐบาลจีนไม่พอใจเป็นอย่างมาก โดยจีนมองว่าญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นั้นเลือกปฏิบัติต่อคนจีน และได้ออกมาตรการตอบโต้กลับอย่างเข้มข้น โดยสำนักข่าวนี้ได้รายงานต่ออีกว่า เมื่อประเทศไทยเปิดรับนักท่องเที่ยวจากจีนแล้ว จะทำให้เชื้อโควิด -19 ที่ระบาดในจีนอยู่ในขณะนี้จะแพร่ระบาดในไทยอีกครั้ง ซึ่งไทยจะไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยสำหรับคุณอีกต่อไป การเดินทางไปประเทศไทยนี้หมายถึงการเสี่ยงต่อการติดเชื้อ โดยทางการไทยคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากจีนหลั่งไหลมาเที่ยวไทยกว่า 10 ล้านคนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า อีกฟากหนึ่งในส่วนของสื่อมวลชนจีนอย่าง CCTV นั้น ได้รายงานบรรยากาศที่ทางการไทยจัดการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากจีนที่สนามบินสุวรรณภูมิ ในเที่ยวบินชุดแรกนับจากการระบาดของเชื้อตั้งแต่ปี 2019 โดยสื่อจีนหลายๆสำนักที่รายงานข่าวเรื่องนี้ต่างชื่นชมไทยที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากจีนหลังเปิดประเทศ โดยปฏิบัติต่อชาวจีนได้ทัดเทียมกับนักท่องเที่ยวจากชาติอื่นๆ ซึ่งนักท่องเที่ยวจีนประทับใจเรื่องนี้มาก ซึ่งต่างจากบางประเทศที่เลือกปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมต่อคนจีน ส่วนสำนักข่าว ABC News ของออสเตรเลียก็ได้รายงานข่าวนี้เช่นกัน และเสริมว่าขณะนี้สถานการณ์การท่องเที่ยวในไทยกำลังฟื้นตัวอย่างช้าๆ เนื่องจากข้อจำกัดหลายๆอย่าง การเข้ามาของนักท่องเที่ยวจีนรอบนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนเกม และมั่นใจว่าไทยจะสามารถรับมือต่อโควิด -19 ได้ ต่อไปเราจะไปฟังความเห็นชาวต่างชาติที่ได้ดูการเสนอข่าว ว่าไทยไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยสำหรับผู้มาเยือนอีกแล้วว่าเขาจะมีทัศนคติอย่างไรกับข่าวนี้ และจะตรงกับความเห็นของทุกท่านที่ชมคลิปนี้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่าเหตุใดจีนจึงปล่อยให้พลเมืองของตนเดินทางออกจากประเทศจีนในเวลาเช่นนี้ ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการให้โรคระบาดเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ความเห็นนี้ได้รับการกดไลค์และตอบกลับอย่างมากมาย เช่นสีจิ้นผิงต้องการแบ่งปันของขวัญนี้กับโลก หรือบางความเห็นบอกว่าพวกเขากำลังกลับมาเพื่อปิดจ็อบ ความเห็นต่อมาประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามมาก ฉันห่วงชาวไทย สำหรับฉันแล้วดูเหมือนว่ารัฐบาลไทยคิดผิดที่ไม่ต้องการใบรับรองการฉีดวัคซีน ฉันหวังว่าพวกเขาจะไม่ต้องเสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้ ความคิดเห็นต่อมาทุกประเทศบนโลกสวยงามกว่าอินเดียที่คุณรู้จัก จากมุมมองด้านสุขอนามัยและความปลอดภัยส่วนบุคคล ประเทศที่อันตรายที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยว 1 แอฟริกาใต้ 2 อินเดีย 3 เม็กซิโก 4 บราซิล 5 กัมพูชา 6 ฟิลิปปินส์ 7 ซาอุดีอาระเบีย 8 เวียดนาม 9 อินโดนีเซีย 10 อิหร่าน ฉันเอาข้อมูลนี้มาจากรายงานองค์การการท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติปี 2022 ความเห็นต่อมามันบ้าไปแล้ว ฉันรู้สึกสงสารคนไทย ความเห็นต่อมาทริปเที่ยวไทย ฉันยกเลิกแน่นอนแล้ว ความเห็นต่อมา ขอบคุณสำหรับข้อมูล ตอนนี้ผมได้แต่ภาวนาและหวังว่าพระเจ้าจะคุ้มครองและช่วยชีวิตคนไทย เพราะนักการเมืองไทยไม่สนใจพวกเขาเลย เงินคือทุกสิ่งในประเทศไทย ความเห็นต่อมาประเทศไทยทำให้การมาเยือนประเทศไทยของคุณไม่ปลอดภัย ความคิดเห็นต่อมา ฉันยกเลิกการเดินทางมาประเทศไทยในเดือนกุมภานี้ นี่คือความบ้า ดูเหมือนทางการไทยจะยังไม่ได้บทเรียน ความเห็นต่อมาบอกว่า ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้น นักท่องเที่ยวจากประเทศอื่น ที่มาเที่ยวเมืองไทยก็มีโอกาสแพร่เชื้อได้เช่นกัน ความเห็นต่อมาผู้คนที่ติดเชื้อมักจะมีอาการไม่รุนแรงและแทบไม่สามารถสังเกตเห็นได้ นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะพลาดวันหยุดที่ดีในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้โชคดี จีนไม่อนุญาตให้พลเมืองของจีนเดินทางไปที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะครับ เราจะเดินทางไปยังประเทศไทยในสิ้นเดือนนี้ ไวรัสมีอยู่ทุกที่ ทุกประเทศและประเทศไทยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกประเทศ อย่าตระหนกกับข่าวที่พยายามเพิ่มความขัดแย้งมากเกินไป แล้วเจอกันประเทศไทย ด้วยรักจากฟินแลนด์ ความเห็นต่อมาใช่ เห็นด้วยกับคุณอย่างยิ่ง คนไทยฉลาดมากในการจัดการกับโรคระบาด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบัน ความเห็นต่อมารักประเทศไทยและจะกลับมาในเดือนหน้า ต้องเลิกฟุ้งซ่านได้แล้ว ความเห็นต่อมาบอกว่า จีนไม่เคยทำให้โลกผิดหวัง ความเห็นต่อมา มีการต่อต้านรัฐบาลจีนในหลายหลายด้าน ฉันคิดว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งอย่างมากที่จะจำกัดคนจากจีนไม่ให้เดินทาง มีโควิดเกือบทุกส่วนของโลก ใช่ว่าจะมีแต่ที่จีน หากคุณกลัวก็แค่ตรวจทุกคนที่มาถึง อย่างน้อยก็สามารถลดจำนวนผู้ติดเชื้อได้ และยังยุติธรรมกว่าด้วย ความเห็นต่อมา ฉันอยู่ที่ภูเก็ตในวันหยุดและฉันไม่เห็นปัญหาใดๆ สำนักข่าวนี้ทำอะไรไปเรื่อย ความเห็นต่อมา ขอบคุณข่าวนี้ประเทศไทยหากไม่มีนักท่องเที่ยวอินเดีย มันคือสวรรค์เลยล่ะ ความเห็นต่อมาบอกว่า อย่างน้อยเราก็จะได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ความคิดเห็นต่อมารอไปกรุงเทพในเดือนหน้าไม่ไหวแล้ว ความเห็นต่อมา ฉันจะไปกรุงเทพในวันพฤหัสบดีนี้ และฉันไม่มีความสุขที่รัฐบาลไทยปล่อยให้คนจีนเข้าโดยไม่ตรวจสถานะโควิด ความเห็นต่อมากำลังวางแผนจะไปกรุงเทพพอดี ขอบคุณสำหรับข่าวค่ะ ฉันจะยกเลิกมัน ความเห็นต่อมาประเทศไทยยังไม่ได้บทเรียนจากการระบาดใหญ่ในปี 2019 ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความเสี่ยงด้านสุขภาพมากขึ้น ความคิดเห็นต่อมาวางแผนจะไปเที่ยวกรุงเทพในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแต่ขอพักไว้ก่อน จะไปเที่ยวประเทศอื่นที่ปลอดภัยกว่าแล้วกัน ความเห็นต่อมาบอกว่า คนไทยดูไม่กังวลเรื่องโควิด น่าเศร้า ความเห็นต่อมา ฉันจะเดินทางไปกรุงเทพในอีกไม่กี่วันข้างหน้าสำนักข่าวนี้กำลังสร้างความเกลียดชัง ความเห็นต่อมาอินเดียต้องใช้มาตรการที่เข้มข้นกับผู้ที่มาจากประเทศไทย ความเห็นต่อมาบอกว่าจีนเข้าไทยใส่แมสแต่คนประเทศของคุณไม่เคยให้ความสำคัญในเรื่องนี้ เราชาวไทยควรกลัวโควิดสายพันธุ์จากชาติไหนกัน ความเห็นต่อมาแม้ว่าชาวอินเดียจะไม่มาเยือนประเทศไทย แต่จีนและประเทศอื่นๆ ก็อยู่ในประเทศไทยแล้ว ความคิดเห็นต่อมาได้โปรดประกาศให้โลกรู้ว่านิวซีแลนด์กำลังทำเช่นเดียวกับประเทศไทยกับนักท่องเที่ยวจีน ความเห็นต่อมา ฉันจะไม่แปลกใจเลยถ้าฟิลิปปินส์จะเกิดโรคระบาดอีกครั้ง ความเห็นต่อมา ไม่ยุติธรรมที่จะเรียกจีนว่ารังแก แต่ไทยทำถูกต้องแล้ว ผู้มาเยือนชาวจีนและผู้มาเยือนจากประเทศอื่นๆ จะต้องได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกัน ความเห็นต่อมาบอกว่า จีนคือลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของพวกเขา และอินเดียก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง สายพันธุ์เดลต้าโอมิครอน BF5 และอีกมากมาย ความคิดเห็นต่อมาให้เวลาประเทศไทยสัก 2-3 สัปดาห์ เราจะได้รู้ว่าผู้ติดเชื้อชาวจีนนั้นอันตรายแค่ไหน ความเห็นต่อมาแล้วประเทศไหนบ้างไม่มีโควิด นักท่องเที่ยวจากหลายๆ ประเทศมาไทยก็ไม่สวมหน้ากาก แต่คนจีนยังคงสวมอยู่ ความเห็นต่อมา ฉันจะไปเกาะสมุยสัปดาห์หน้า เจอกันที่นั่น ความเห็นต่อมาประเทศไทยมีหน้าที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนและประเทศอื่นๆ ดังนั้นทำไมคนอินเดียถึงต้องกังวล ความเห็นต่อมา คุณควรล็อกดาวน์ประเทศคุณเอง ดีกว่าใส่ร้ายประเทศอื่นๆ ความคิดเห็นต่อมาคุณรายงานผิดแล้ว ไม่ใช่เพราะแรงกดดันจากจีน คุณกำลังบิดเบือนเรื่องนี้ให้เข้ากับการเล่าเรื่องของคุณ ความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้จากคนไทย ไม่มาก็ไม่ต้องมา อยู่บ้านคุณต่อไป เราไม่กลัวโควิด แต่กลัวจะอดตาย อย่าอิจฉาอย่ามโนพวกอินเดีย บ้านคุณปลอดภัยดีนะ ไปสิไปที่อื่น เราต้อนรับทุกคนที่จะมา แต่เราไม่บังคับหรอก ใครจะมาหรือไม่มาตามสบายเลย รัสเซียกับจีนและประเทศไหนก็ได้เรารับหมด แค่คุณไม่ทำตัวหมาหมา จบแล้วนะครับกับคอมเมนต์บางส่วนของเรื่องนี้ ท่านมีความเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ให้เรารู้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จบและขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ